ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับเกม Roblox นั่นเองนะ ซึ่งผมจะมาเล่น map LEFT 2 Die นะครับผมนะ ผมจะมาเล่นด่านแคมเปญนะครับผม ซึ่งใน LEFT 2 Die เนี่ย มันอยู่ด่านเดียวนะครับผมนะ เพราะมันเหมือนยังเป็นตัว demo อยู่นะครับ เดี๋ยวโหลดปุ๊บผมจะเอาให้ดูเลยนะครับผมนะ ตอนนี้ก็เริ่มโหลดแล้วนะครับผมนะ ผมอยู่กับอีกหนึ่งคนนะครับผมนะ โทษนี่คือตัวผมนะครับ ที่โดดอยู่ดึงๆนี่ ครับผมไม่กด ผมเก็บของก่อน นะทุกคน ซึ่งเกมนี้มันเป็นเกมแนวซอมบี้นะครับ ผมขอเบาเสียงมึงนะทุกคน ประมาณนี้น่ากำลังจะโอเคอยู่มั้ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันโอเคไหม รู้จัก โอ้ย นะครับผมนะแค่อยู่ใน Roblox นะครับ ซึ่งแบบนี้เป็นแบบที่ทำดีสุดแล้วนะครับผมใน ที่ทำแบบว่าตัวเรื่องแล้วนะครับ ที่อื่นมันไม่เหมือนนะครับผมนะ โอ้โห ผมไม่ตรงนี้โคตรเยอะ เออ Boomer อุ้ย โอ้ทุกคน Charger ด้านใน เอ้ย น่าจะ Smoker เนี่ยอ๋อ Smoker อยู่นู่น ตอนนี้นะผมเราก็มากันสองคนนะครับ ถล่มซอมบี้ทั้งหมดเลย อะไรอะไรอะไร สองคนถล่มทั้งหมดเลย โหดเกิน เป็นตี้มหาปลัยจริงๆครับผม มีกันอยู่แค่สองแต่ว่า โหดนะ โอ้ อยู่ไหนวะ เล่นอะไรเล่นอะไร โอเคเฮ้ย เล่นอะไรครับ เล่นอะไรครับ แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะเอ้ยตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย นี่นะนี่นะนี่นะ ซอมบี้ในเกมนี้ถ้าผมมาเล่นฟรีนะโดนปืนทุบ4 ทีตายนะครับ เป็นผู้หญิงแล้วไงเป็นผู้หญิงแล้วไง โอ้ ถ้ามาโหลดแบบนี้อาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะมีคนจอยเซิร์ฟเข้ามาใหม่นะครับผมนะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะโหลดแบบนี้ นะครับผมก็เอ้ย Charger ดิอุ้ย เฮ้ย เฮ้ย แป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะไอ้หนุ่มรอแป๊บหนึ่ง มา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  มาช่วยอยู่ ช่วยว่าคือจะช่วยได้ไม่นานหรอกนะ เฮ้ยมึงเล่นอะไรกันนักหนาเนี่ยเล่นอะไรกันเล่นอะไรกันเล่นอะไรกันฮะ เฮ้ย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  เยอะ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 เหรอเราอะเยอะเหรอเราอะเยอะเหรอเราอะฮะฮะอ้าวนอนแล้วเหรอ อย่างพวกมันมาเลยอ้าว Hunter Hunter เฮีย Hunter ทาง Hunter ทาง Charger เลย อุ้ย Smoker ก็มาอะไรเนี่ย วุ่นวายจัดวุ่นวายเกิน มึงก็ตีตอดกูจังเลยไอ้เวน Hunter ก็หยุดได้แล้ว อย่าดิ้นเยอะ Hunter Hunter อย่าดิ้นเยอะครับ ตอนนี้ผมไม่รู้ไงว่าใน store เนี่ยมันมีปืนลูกซองให้เปลี่ยนไหมนะครับ ผมจะไปเปลี่ยนลูกซอง ผมจะไปรีกระสุนใหม่นะครับผมนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ย มันจะมีลูกซอง spawn อยู่ตรงชั้นวางให้นะครับผมให้เราเปลี่ยนแต่ว่าบางครั้งก็ไม่มีนะทุกคน โง่ ผมโคตรเกลียดเลยตอนที่ไอ้ Smoker เนี่ยมันดึงผมใช่ไหม คนที่เคยเล่น Left 4 Dead น่าจะรู้ดีนะครับโอ้ย มันโดน horde ซอมบี้แน่มันโดน horde ซอมบี้แน่เลยว่ะนั่นไงคิจูเบลทีม Roblox โอ้โหแม่งล้มแล้วเพื่อนกูล้มละ เพื่อนกูล้มละ เพื่อนกูตายแล้ว เฮ้ยเฮีย Charger เฮีย Hunter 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 มึงไปไกลสติง Hunter ไปไกลสติงกูครับ Charger เนี่ยยังพอได้อยู่ โอ้ยผมตายว่ะทุกคนตอนนี้ผมตายนะทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ไหม มีกันอยู่แค่นี้ก็เลยตายนะครับผมนะ มีกันอยู่แค่สองก็เลยตายนะครับผมนะ เดี๋ยวผมไป ไอ้นั้นเซิร์ฟหน้าเลยทุกคน ก็นะทุกคน สรุปผมหาเซิร์ฟอื่นไม่ได้นะครับผมนอกจากเซิร์ฟนี้นะครับ แล้วภาพก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ ตายไป1 ถึง 2 คนนะครับก็ปกติธรรมดานะครับผม วันธรรมดาใน Left 4 Dead นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ หนึ่งวันธรรมดา หนึ่งวันธรรมดาของ Left 4 Dead ก็จะประมาณนี้แหละครับ นั่นมีคนตายวะทุกคน ทำอะไรไม่ได้นะครับผมเพราะว่า ไอ้พวกนี้มันอดเล่นแล้วนะผมก็เลยทำอะไรไม่ได้นะครับก็จะประมาณนี้นะ แบบเมื่อคุณนั้นจอยเข้ามาในเซิร์ฟที่มันแปลกๆแบบนี้แล้วพวกมันเริ่มกันไปแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ ตอนนี้นะครับก็น่าจะ เริ่ม4คนใหม่นะครับ ถ้ามันยังไม่มีใครออกไม่มีคนออกจริงด้วยเอโดดโดดเอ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 โดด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  ได้แล้ว คำว่าชิบหายไม่มีจริงครับผม อ้าว เป็นงี้เลยไอ้หนุ่ม แสดงว่าไอ้นี่มันรู้ที่ซ่อนไหมมันยังไม่รู้ด้วย เราใช้มือสู้ดีกว่าครับทุกคนเพื่อเป็นการประหยัดกระสุนลูกซอง ของผมนะครับ โดดกันแจ๊ะแจ๊ะ สึบสึบจึก เอ๊ะอะไรวะ ซึ่งเกมนี้มันมีปืนหลายชนิดนะครับผมนะ ตามสไตล์ Left 4 Dead แต่ว่าผมก็จะเล่นปืนลูกซองแค่กระบอกเดียวนะครับ เพราะว่าปืนลูกซองมันโหดสุดและแรงสุดด้วย แล้วสายลูกซองเป็นสายที่ผมชอบเล่นที่สุดด้วยนะ ในเกมเนี้ย อุ้ย ทุกคน ผมว่าสวยแล้วว่ะ เสียงแบบนี้ Witch มาแน่นอนครับ แค่ Witch มันจะอยู่ตรงไหน ที่ไหนแน่ๆ หรือไม่ก็ไอหนุ่มหมวกตอนนี้กำลังโดน Witch ข่วนอยู่แล้วตอนนี้มันใกล้ตายแล้ว ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่า Witch อยู่ไหน แต่รู้คือเหมือนผมจะเห็น Charger ด้านนอกนั้นอะ Witch แน่ๆทุกคน Witch มาแน่ๆเสียงแบบเนี้ยร้องไห้แบบนี้นี่ไม่รอดครับ ผมว่าชั้นบนว่ะทุกคน ไม่ได้อยู่ชั้นบนแล้วอยู่ไหนอะ ด้านในเหรอ ผมก็ว่าแหละผมติดอะไร ว่าผมไม่รอดว่ะทุกคน โอ้โห ผมได้มาเริ่มใหม่นะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเซิร์ฟนี้มีใครอยู่ มีผมคนเดียวนะทุกคนเซิร์ฟนี้ เซิร์ฟที่ไหน ก็ยังมีอีกตั้ง 2-3 คนนะครับ ผมเข้ามาเซิร์ฟนี้อีกรอบหนึ่งนะครับมันคือคุณจำเซิร์ฟที่ มันมีไอ้ตูดหมึก2ตัวที่ไม่ยอมช่วยผมได้ไหมนี่แหละเซิร์ฟเดิมเลยทุกคน เพราะผมจำไอ้คนนี้ได้ จำไอ้พวกนี้ได้ ไอ้ตัวที่ผมยิงไปเมื่อกี้มันคือไอ้พวก2คนที่มันไม่ยอมช่วยผมนะ หรือไม่ก็คนละเซิร์ฟกันครับซึ่งผมว่า อาจจะเป็นอย่างหลังมั้งนะ หรือไม่ก็เป็นเซิร์ฟใหม่นะผมนะเพราะว่า ไอ้พวกนี้มันไปยังได้ไม่ไกลนักนะครับ ผมว่าอย่างหลังว่ะ ก่อนนะผมนะ เซิร์ฟที่จะมีคนเล่นเป็นมันก็ หาค่อนข้างยากนะครับ เซิร์ฟที่พวกแม่งเล่นเป็นเนี่ยจริงๆอ่ะหายากมากๆทุกคน เพราะปกติแล้วพวกที่เล่นเป็นมันแทบจะไม่มีนะทุกคน พวกที่เล่นเป็นอ่ะ พวกที่เล่นเป็นแบบว่าช่วยเพื่อนอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เจอแต่พวกเล่นไม่เป็นนะทุกคนแทงแทงแทง ไอ้โดมมาช่วยแล้ว ช่วยตูด้วยนะเว้ย ช่วยข้าด้วยนะถ้าข้าตกในอันตรายอ่ะ ถ้าพูดได้ถูกก็คือพยายามช่วยตูด้วยนะ ต่อให้ต้องแบบว่าสุดชีวิตเลยก็ตามอ่ะ พยายามให้ได้นะ นี่เป็นอะไร โหเจ็ดเลยเหรอ เกมนี้มันย่อได้นะครับผมนะ thank you หลายเด้อเพื่อน อุ้ย เหี้ย ชิบหายแล้วทุกคน ซอมบี้แม่งแห่มาแน่เลยว่ะ ความสามารถของ Boomer ก็คือเรียกส้นตีนมาหาแล้วนะครับผมนะ ตอนนี้เรามีอยู่แค่2คนนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะ ฝ่าไอ้ดงหาพวกนี้ไปได้ไหมนะครับ แต่ที่รู้คือ เราต้องฝ่าไปได้ดิทุกคนเราต้องฝ่าไปได้ อุ้ย ผมว่าส้นตีนมันยังน้อยไปว่ะทุกคนตอนนี้นะ ไอ้นี่เขาบอกว่า get ready for free ก็คือ พร้อมให้ฟรี แต่คุณดูสิ่งที่ไอ้หนุ่มนี้ทำเด็ เอาไปกิน เฮ้ยเฮ้ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรนะหนา วะฮะ เยอะเยอะเยอะมาทางผมเยอะมาก มาทางผมเยอะจริงทุกคนกี่ตัวก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ยเยอะจัดเยอะจัดอะ เป็นอะไร โอ้โห โอ้เยอะแยะเยอะมากเลย เป็น10อะทุกคน มาหาผมเนี่ย มีไม่ต่ำกว่า10แน่ๆทุกคน แล้วไงผมต้องแบกรับปีนคนเดียวเนี่ยทุกคน อะไรนักหนาวะ ฮะ ฮะอะไรนักหนาวะ โอเคฉลองหน่อยฉลองหน่อย ฉลองหน่อยหนุ่ม ผมว่าพันนะครับผมก็ถ้าผมนะก็สำหรับไอ้ map LEFT 2 Die Roblox part นี้นะครับก็ขอจะไว้แต่เพียงนี้ครับผมไว้ตามกันใหม่ในตอนที่ผมนั้นเล่น Roblox map หน้านะครับผมบ๊ายบายครับ